มาครับสำหรับ isuzu D-MAX นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว HI-LANDER ยกสูง ใครตามหาคันนี้อยู่บอกเลยว่าเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะครับไม่ควรพลาดเนาะราคาในตลาดรถมือสองนะครับอยู่ที่ หกแสน ถึง เจ็ดแสน นะครับผมขายราคาอยู่ประมาณกลางๆเลยนะนะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับกับป้ายทะเบียน แปดเก้าเก้าสาม ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อย หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับถือว่าออปชั่นให้มาครบแล้วพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแอร์หลังเบาะหนังนะครับแม้กระทั่งกล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับถือว่าครบจบเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีในส่วนของตัว Cruise Control ล็อกความเร็ว แล้วก็ในส่วนของหน้าจอรองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับโดยรวมคันนี้ถือว่าโอเค ใครได้ไปยังไงคุ้มค่ากับป้ายทะเบียนสวยๆครับ แปดเก้าเก้าสาม เดี๋ยวรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับมันหลุดจองแล้วเรียบร้อยนะครับกับเลขไมล์ห้าหมื่นเท่านั้นใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนแถมคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผ่านการตรวจรถสองร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่ารายการแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นรถคัดเกรดรถเกรด A แน่นอนนะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะครับแม้กระทั่ง ในส่วนของการวารันตีนะครับของทางเพชรยนต์เรามีให้เหมือนกันถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะเรื่องวารันตีนะครับเพชรยนต์เนี้ยเราเป็นต้นๆของประเทศอยู่แล้วนะเรื่องชื่อเสียงนะครับการวารันตีบริการหลังการขายเรามีให้แน่นอนและเซลล์เยอะด้วยนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ คนตอนนี้กำลังจะเข้า ห้าสิบ คนแล้วนะครับทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมดเนาะใครที่อยากได้นะครับรีบติดต่อมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับอยู่ตรงหน้าช่องแล้วเรียบร้อยนะหรืออยู่ตรงนี้นะเห็นไหมด้านล่าง นะครับแต่ผมแนะนำให้โทรหาผมดีกว่าเนาะผมขอเวลาพูดคุยสักสิบนาทีในการสอบถามข้อมูลนะครับหรือใครอยากซื้อสดนะครับอยากได้ราคาจบแบบเน็ตๆนะครับไม่ใช่ว่าคุยทางโทรศัพท์อีกราคาหนึ่งมาถึงเต็นท์แล้วอีกราคาหนึ่งนะครับผมไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนนะถ้าผมเป็นลูกค้าผมก็เสียความรู้สึกเนาะอยากได้ราคาจบเน็ตๆนะมาต่อรองหน้างานก็ได้นะครับมาหาผมก็ได้นะผมอยู่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใกล้เคียงหรือใครที่อยู่แถวมีนบุรีนะครับสามารถ walk in เข้ามาได้นะครับในละแวกนะครับบอกไว้ก่อนนะในละแวกเสรีไทยหรือมีนบุรีนะครับเต็นท์ผมซื้อที่ทำเต็นท์มีที่เดียวครับและใหญ่สุดด้วยในมีนบุรีอ่านะครับมีสามสาขานะที่ผมอยู่เนี่ยก็เป็นสำนักงานใหญ่นะครับตรงนี้เลยนะครับคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นเท่านั้นนะครับโอเค มาในส่วนของไล่ออปชั่นกันอีกรอบนึงแล้วกันนะครับนี่คือตัว isuzu D-MAX นะครับตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับเป็นตัว Cab โฟร์ HI-LANDER นะครับเป็นตัวยกสูงเกียร์ออโต้นะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ห้าหมื่นนะครับกับราคา หกแส หกหมื่นเก้าพัน นะครับก็ถือว่าสวยนะไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับตัว daytime แล้วเรียบร้อยพี่ ไฟตัดหมอกครบจบนะมีให้ด้วยนะที่สำคัญในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็ถือว่าสวยนะนี่ครับตัว HI-LANDER นะตัวฟอนต์ที่สวยเลยพี่นะครับล้อแม็กแจ่มๆนะขอบสิบแปด หาแม็กของแท้ของ isuzu เลยนะครับโดยรวมคันนี้ถือว่าด้านหน้าสวยมากนะครับสีขาวมุกเดิมรอบคันครับ ถามว่าฟรีดาวน์ผ่อนเท่าไหร่คุณแมนถ้าอยากจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน ฟรีดาวน์คือไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผมจะแตกต่างจากป้ายแดงหน่อยนิดนึงนะครับป้ายแดงถ้าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับเขาจะมีเงื่อนไขของเขาอยู่ เนาะนะฮะลูกค้าต้องใช้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแต่ถ้ารถมือสองใครคิดว่าเอ้ยไม่จำเป็นต้องไปผ่อนประมาณสักหมื่นหมื่นห้าหมื่นหกนะครับราคามันพุ่งแน่นอนเพราะว่าเป็นรถป้ายแดงนะแต่ราคาที่มันหายไปผมหายไปเยอะมาก หายไป สามแสน สี่แสนเลยนะอยู่ตรงหน้าแล้วเรียบร้อยยังไงก็ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับก็ประมาณนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับฟรีดาวน์ได้เก็บเงินไว้ครับช่วงนี้เศรษฐกิจเนาะนะครับมอเตอร์โชว์ด้วยนะครับใครไปมอเตอร์โชว์แล้วคิดว่าในการผ่อนมันไม่ไหวมาหาผมก็ได้นะครับรถคัดเกรดคุณภาพให้อยู่แล้วนะครับโดยรวมถือว่าโอเคเนาะมาพร้อมกับยางดันลอปนะครับคันนี้เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเรียบร้อยนะครับล้อแม็กขอบ สิบแปด ขนาดยางมาตรฐานนะครับ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ครับแล้วก็ในส่วนของด้านในพี่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวปีกนกนะครับวอลลูกหมากนะโอ้โหตัวสปริงคลอย นะครับหัวน็อตนี่สีสวยบันไดอยู่ในสภาพดีแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยคันนี้มีกันสาดให้ครบจบครับมือจับเป็นโครเมียมผมขออนุญาตดึงออกเห็นกันชัดๆนะครับนี่เลย นะครับถือว่าสวย นะคันนี้ก็ถือว่าสวยนะโดยรวมถือว่าโอเคแล้วก็ข้อดีของ isuzu นะครับเราจะเห็นในส่วนของที่เป็นคัสซีของเขาที่เป็นออกสีน้ำตาลเห็นไหม นะครับนี่คือการพ่นสนิมนะครับของแท้พ่นจากโรงงานเลยนะครับของ isuzu ถ้าเราเห็นสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้คือว่า อีกใช้ไปอีกยาวๆเลยพี่ นะครับเขาพ่นมาหนามาก นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทั้ง มิว เอ็กซ์ นะแล้วก็ในส่วนของ dmax อ่านะครับ เขาจะพ่นหนาๆมาอย่างนี้เลยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมาแล้วนะครับลูกค้าก็ไม่ต้องห่วงเนาะแม้กระทั่งแถว แถวที่ติดทะเลนะไม่ว่าจะเป็นภาคใต้นะครับอ่ารถเนี้ยบอกเลยว่าเกลือไม่มีกัด นะครับนะคราบเกลือไม่มีกัดแน่นอน แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับชาวหาดใหญ่หรือสงขลาแล้วกันสงขลาทั้งจังหวัดเลย นะครับซื้อรถกับผมผมส่งรถสไลด์ให้ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวนโยบายของทางเพชรยนต์นะครับที่ให้มาก็คนไทยเราไม่ทิ้งกันนะครับบริการเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนแล้วก็คนที่อยู่จังหวัดอื่นนะครับไม่ต้องน้อยใจไปเนาะนะครับรถแรกจากแถมให้แน่นอนนะกำลังจะเข้าปีใหม่ใครหารถไปกลับต่างจังหวัดนะครับมาหาผมได้เลย อ่าแล้วก็โคมไฟด้านหลังนะครับลงดำมา ลงดำตัดโครเมียมนะครับถือว่าสวยแล้วก็ในส่วนของกล้องถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับนี่ก็ในส่วนของนี่นะครับ Liner นะฝนเพิ่งตกนะครับฝนเพิ่งตกนะวันนี้วันที่สิบเอ็ด วันที่อ่าวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสอง นะครับฝนเพิ่งตกมาช่วงเช้านะครับตกมาอากาศเย็นด้วยนะในกรุงเทพนะครับ ไม่รู้ว่าจะเย็นได้กี่วันนะ <laughs> ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับมรสุมเข้าเนาะนะครับก็ฝากฝากกันด้วยนะครับเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว liner นะครับเหมาะสมแน่นอนกับไมล์ห้าหมื่น นะครับเพราะว่าแบบแม่พิมพ์นะครับเห็นไหม ตัวแบบแม่พิมพ์นะครับอยู่ครบ ร่องรอยการใช้งานหนักไม่ค่อยมีเลยนะครับและที่สำคัญในส่วนของตัวสะโพกนะครับถือว่าสวย อันนี้คือสะโพกฝั่งขวานะแล้วก็สะโพกฝั่งซ้ายนะครับนี่ร่องการใช้งานมีนะครับ ดูรถมือสองนะดูดูง่ายๆนะครับมันจะมี มันจะมีพวกร่องการใช้งานรถรถใช้งานคือรถมือสองนั่นแหละนะครับมันจะมีพวกร่องการใช้งานมันจะไม่ได้ใหม่กริกเหมือนป้ายแดงนะครับ อ่ามันจะไม่ได้ใหม่กริกเหมือนป้ายแดง นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ก็ไอให้ลูกค้าด้วยนะเวลาลูกค้าไปดูรถนะลูกค้าลูกค้าชอบแบบไปตินู่นตินี่ตรงนั้นมีรอยลักยิ้มตรงนี้ทำสีมาหรือเปล่าตรงนั้นมีอันนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ให้ลูกค้าเข้าใจก่อนเนาะมันคือรถมือสอง <laughs> นะครับ มันคือรถมือสองเนาะแต่ถ้าลูกค้าไปป้ายแดงได้ผมแนะนำให้ไปป้ายแดงก็ได้เหมือนกัน นะครับผมไม่ได้ล้างไม่เลยอะไรลูกค้านะแต่เรื่องความคุ้มค่ารถมือสองเขาจะคุ้มค่ากว่า นะครับโอเคนะในส่วนของสันเหลี่ยมฝั่งขวานะครับก็ถือว่าสวยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคัสซีนะครับตัวเลขอะไรต่างๆนะไม่มีการเจียตอกใหม่แม้กระทั่งเล่มสูญหายนะครับที่เป็นเล่มสูญหายแล้วทำใหม่นะครับหรือเล่มชำรุดนะเราไม่นำเข้ามาเพราะรถพวกนี้มันไม่ใช่รถเกรด A นะครับมันไม่ใช่รถเกรด A เราจะคัดแต่รถเกรด A เท่านั้นและเรื่องคุณภาพนะครับผมได้ที่หนึ่งของประเทศมานะครับไม่ใช่ว่าผมไปโม้นะว่าโอ้ยรถผมเกรด A warranty ห้าดาวนะครับเต็นท์อื่นเขาก็พูดเหมือนพี่แหละครับโอ้ไม่ใช่นะของเราทางธนาคารเขาให้รางวัล warranty มานะครับเราไม่ได้อุปโลกขึ้นมาเองนะเออนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะด้านในไปดูออปชันกันดีกว่านะครับ มาในส่วนของออปชันด้านในนะครับดีอย่างหนึ่งคือตัวเบาะด้านหลังนะครับเป็นเบาะ เป็นเบาะรับทรงเลย รับทรงสรีระเลยพี่นะครับมันไม่ใช่แบบแบบแข็งแข็งด้านๆตรงๆแบบทื่อๆนะไม่ใช่นะ เป็นเบาะหนังนะครับไล่ตะเข็บสีขาวตัวเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวนะครับแล้วก็ด้านบนข้อดีของ isuzu คือได้ลำโพงของแท้นะครับจากโรงงานซ้ายขวาแล้วเรียบร้อย นะครับแล้วก็แอร์หลังมีมาให้นะครับแล้วก็จุด ยู เอส บี มีมาให้ นะครับนี่คือข้อดีของ isuzu คือออปชั่นไม่ค่อยหวงแม้กระทั่ง มิว เอ็กซ์ นะถ้าเทียบกันนะอ่าผมผมขาย มิว เอ็กซ์ กับ Fortuner อยู่นะครับ เรื่องความออปชั่นนะครับพวก multifunction อะไรต่างๆนะเหนือกว่า นะครับเหนือกว่าแต่ถ้าเอาไปเทียบกับแบรนด์ Toyota เราเราจะไม่ไปเทียบอยู่แล้วนะเพราะว่า Toyota ยังไงก็คือ Toyota นะครับเป็นแบรนด์หลักของประเทศอยู่แล้วนะครับแต่ใครที่เป็นในส่วนของตัวสาวกเนาะของ Isuzu D-Max วัยรุ่น All New นะครับทรง All New เนาะมาหาผมได้เลยนะครับบริการเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนเรื่องประสบการณ์ไว้ใจผมได้ครับ และที่สำคัญในส่วนของด้านหน้าออปชันเขาจัดมาเต็ม นะครับถึงจะเป็นตัว Z นะครับกุญแจแบบเสียบไขเนาะแต่ถ้าว่าเป็นตัว แซด พี นะครับเพิ่มแค่ในส่วนของที่เป็น Push Start มาแค่นั้นนะครับมันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะผมว่าอันนี้ก็กำลังดีแล้วนะครับแต่นะครับ อ่าแต่ผมบอกไว้ก่อนนะออปชั่นไม่ได้แตกต่างจากตัว แซด พี เลยคือมีในส่วนของตัว Cruise Control ล็อกความเร็วมีให้หน้าจอทัชสกรีนนะครับรองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้ นะครับแล้วก็ในส่วนของหัวเกียร์นะครับหัวเกียร์เดียวกับ มิว เอ็กซ์ เลยนะทรงเดียวกันสวยมาก นะครับหมดลงล็อกลงที่ลาดชันนะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใครอยากไปเพิ่มเติมอะไรนะนี่เขาทำเบ้ามาให้แล้วนะ เหมือนออกแบบมาเพื่อคนไทยนะครับ isuzu นะ อ่านะครับอยู่คู่คนไทยมานานนะตัวเบาะนี้ก็ไม่ได้ขาดมีตัวนะเบาะนี้เป็นปรับแมนนวล ไม่ต้องไปฟ้าหรอกนะซ่อมบำรุงรักษายากด้วยนะครับที่สำคัญในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับนี่อันนี้คือเสาเสา บี นะ นะครับเสา บี ถือว่าสวยเลยใครได้ยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะผมขออนุญาตสตาร์ทรถเห็นเลขไมล์กันชัดๆหน่อยนะครับมา นี่ครับหน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอลสีนะครับโอ้โหให้มันล้ำมากเลขไมล์แสดงอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเก้า กิโลเมตรนะครับเลขไมล์หลักหมื่นโอ้โหนะเสียงลำโพงนะขออนุญาตลดแป๊บหนึ่งนะ กล้องถอยเขาชัดเจนอยู่แล้วนะครับขนาดเจ็ดนิ้วนะแล้วก็แดชบอร์ดด้านหน้าถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ที่บังแดดที่อะไรนะครับอยู่ในสภาพดี นะอ่านะครับ หรือใครอยากเอาง่ายๆคุณแมนครับผมอยากเห็นในส่วนของข้อมูลว่ารถคันนี้มาจากไหนอะไรยังไงกิ้งกลางเข้ามาได้ นะครับนะกิ้งกลางเข้ามาได้เลยนะบริการเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ต่อไปครับ มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับเป็น Blue Power นะครับ ดี ดี ไอ เนาะตัวนี้ให้มาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องเป็นเครื่องดีเซลนะครับ หนึ่งจุดเก้า ลิตร นะครับ ให้แรงม้ามาเท่ากับตัว revo สองจุดสี่ เลยนะนะครับอัตราการเร่งมีให้แน่นอนเพราะว่าเขามีเทอร์โบในตัวนะครับนี่เลยเห็นไหม นี่นะถึงจะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับแต่อัตราการเร่งนะครับแรงม้าเทียบกับ revo ได้เลยนะครับประหยัดน้ำมันกว่าแน่นอน นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับถือว่าสวยมาก พี่ดูตัวน็อตกับตัวแหวนครับ นี่ครับสวยนะร่องการใช้งานมีเห็นได้ชัดนะครับฝากระโปรงนะครับตรงนี้ห้ามใหม่มานะตรงนี้ห้ามใหม่มานะครับถ้าใหม่มาแสดงว่ามีการถอดไปทำสีแน่นอนนะครับหัวน็อตนี่สวยทั้งสองฝั่ง นี่ครับทั้งด้านบนด้านล่างนะ อ่าแล้วก็ด้านข้างนะครับ ถือว่าสวยถือว่าโอเคแล้วก็ในส่วนของตัว nameplate นะครับอยู่ครบปกติ นะครับนะอยู่ครบปกติเลย นี่เลยนะโอ้โหรอยน้ำมันเยิ้มนะครับไม่มีแน่นอน นี่ครับแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดนะครับยางกันลมนะครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้นะครับพี่มันกันลมตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ให้ความรู้ไปหลายคลิปอยู่นะนี่ครับกันลมตรงนี้เพราะว่าในส่วนของตัวกรองอากาศเขาจะอยู่ฝั่งนี้นะ ตัวปากแตรนะครับที่รับลมนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ลมมันจะไม่ได้เข้าตรงๆแบบนี้นะลมมันจะมาช่องนี้นะครับจะมาช่องตรงนี้เนาะ ซึ่งมันจะมายังไง มันจะมาตรงนี้ นะครับลมเข้านี่ออกนี่นะครับที่เขาทำเป็นตะแกรงไว้นะอ่าทำเป็นตะแกรงไว้เพื่ออะไรนะครับ เพื่อไม่ให้มีพวกเศษไม้เศษฝุ่นเข้าไป นะครับแต่ประดับยนต์มีขายนะไอ้ที่เป็นตะแกรงนะครับตะแกรงอีกฝั่งหนึ่งสแตนเลสแท้เลยนะตัวไดสวยด้วย นะครับตัวยางตรงนี้มันก็จะมาในส่วนของตัวครอบที่อยู่ด้านล่างนี้คือครอบตรงนี้เลยนะ เนี่ยลมมามันก็จะไม่ไปห้องเครื่องมันก็จะไม่ออกข้างหน้านะครับมันก็จะวิ่งมาแล้วก็มาเข้านี่ นี่นะ อ่านะครับแต่ผมเห็นส่วนมากเขาก็ไปเจาะตรงนี้กันนะ <laughs> เจาะตรงนี้กันเข้าตรงๆตรงนี้เลยนะแต่มันก็ข้อเสียอยู่นะเพราะว่าฝุ่นมันจะ เวลาเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับมันก็จะ เข้าโดยตรงเลย นะครับแต่ถ้าหาตะแกรงตรงนี้มาไว้เจาะตรงนี้ก็ไม่เป็นหาแต่ผมไม่แนะนำให้เจาะหรอกเพราะว่ามันเป็น รถมันจะไม่สวยนะครับมันจะไม่ใช่ชิ้นส่วนของแท้ของเขานะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันโดยรวมถือว่าโอเคนะครับสำหรับคันนี้อ่าสุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆที่สวยแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนจะลาจากกันนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับมาก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับ ประกันนะครับอันนี้ผมฟรีให้อยู่แล้วนะในส่วนของประกันเครื่องเกียร์นะครับสองปีหรือ สี่หมื่น โล แถมให้ไม่ได้ให้เอาไปใช้นะครับเพื่อความสบายใจ อ่าเพื่อความสบายใจแล้วกันมูลค่า สองหมื่น กว่าบาทนะผมกล้าแถมให้ได้ นะครับลองติดต่อมาได้ด่วนๆเลยสุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ